อาเซียนสกูลเกมครั้งที่ 8 ที่จังหวัดเชียงใหม่วันสุดท้ายชิงชัยกันทั้งสิ้น 32 เหรียญทอง ทีมไทยเก็บเพิ่มได้อีก 20 เหรียญทองครับ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การแข่งขันฟุตซอลที่เป็นเหรียญความหวังของทีมนักเรียนไทย และเป็นครั้งแรกที่มีการนำกีฬาฟุตซอลเข้าบรรจุในการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกม โดยเกมชิงชนะเลิศครับเป็นเกมระหว่างทีมนักเรียนไทย ลงสนามพบกับทีมนักเรียนมาเลเซีย เริ่มครึ่งแรก 1 นาทีทีมไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากสิทธิพัฒน์มีผล ถัดมาในครึ่งหลังครับทีมไทยมาบวกได้อีก 2 ประตูจากสิทธิพัฒน์คนเดิมครับและสุภวิทย์ประจวบสุข 1 ประตู แต่สุดท้ายครับมาเลเซียมาตีไข่แตกได้ 1 ลูกก่อนจบเกม สรุปผลครับไทยเอาชนะไปได้ 3-1 คว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์และแชมป์ฟุตซอลครั้งแรกในการแข่งขันอาเซียนสกูลเกมไปครอง สรุปเหรียญการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกม 2016 ครั้งที่ 8 ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ทัพนักกีฬาไทยครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทอง เก็บได้ทั้งหมด 56 เหรียญทอง 36 เหรียญเงิน 33 เหรียญทองแดง อันดับ 2 ตกเป็นของอินโดนีเซียครับ มี 30 เหรียญทอง 34 เหรียญเงิน 35 เหรียญทองแดง อันดับ 3 เป็นเวียดนามครับ มี 19 เหรียญทอง 20 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดง ณัฐพล เปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพ ธนธรรม โรจนสังวร รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่